ก็ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สุขสันต์สุขสีมีเงินใช้ ให้ใครๆอะไรรักพักไม่ส่าง เกียรติยศสดชื่นรื่นไม่จาง ทุกทุกทางที่เดินเจริญดี งานก้าวหน้าผาสุกทุกคืนวัน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศหมดเรื่องหนี้ จะกระทำธุรกิจคิดสิ่งใด ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ใครมาแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดหัวใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องกันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง ขอบารมีตาไข่โปรดดลบันดาลให้ลูกหลานสำเร็จตามความมุ่งหมายนะคะ บันดาลเงินบันดาลงานบันดาลโชค บันดาลลาภบันดาลทรัพย์สินเงินทองให้ไหลนองกองมาไม่ขาดสายเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ตัวที่สองก็กำลังจะปรากฏต่อสายตาของคุณพี่แล้วนะคะ จันนงจะนำตัวเลขที่ได้ในวันนี้ไปวางเป็นแนวทางนะคะ ในกลุ่มไลน์ค่ะ วางแนวทางให้ชมกันฟรีๆเลยไม่เสียเงินสักบาทเดียวเลยนะคะ ใครอยากเข้ารับแนวแนวทางความปังในกลุ่มไลน์ของจันนง พิมพ์คำว่าปังเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจันนงจะพาเข้ากลุ่มไลน์ฟรีๆเลยนะคะ มีแนวทางสามตัวสองตัวเจาะสอง สองตัวปังให้ทุกคนได้ชมกันเลยนะคะ ใครอยากรับแนวทางความปังนะคะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงค่ะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงแล้วพิมพ์คำว่าปังเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวจันนงจะพาไปรับแนวทางในกลุ่มฟรีๆเลยนะคะ จะพาไปรับความรวย จะพาไปรับความปังกันเลยนะคะ ทุกท่านคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ได้เมื่อวานนี้นะคะ สามตัวที่ได้จากเลขธูปบารมีตาไข่เมื่อวานนี้ แล้วนำไปต่อยอดสร้างรายได้กันนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกท่านที่ได้ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญกันนะคะ เพื่อให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภบันดาลลาภบันดาลโชคให้เราอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ เป็นการกระตุ้นบุญ เป็นการต่อบุญของเราใช่ไหมคะ ทุกๆท่านคะ โชคก็ไม่ได้ว่าทุกคนจะถูกเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาส่งนะคะ ใครทำบุญมากก็ได้มาก ทำบุญน้อยก็ได้น้อย แต่อดีตที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ว่าเราทำบุญอะไรกันมาบ้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเป็นสิ่งที่เห็น อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญนะคะ เพื่อทุกท่านจะได้โชคดีกันตลอดเลยนะคะ วิธีทำบุญที่ไม่เสียตังค์อีกวิธีหนึ่งก็ดูเป็นแค่คลิกสัมผัสของคุณพี่เท่านั้นนะคะ กดหัวใจให้น้องแล้วกดแชร์ให้น้อง ก็ถือเป็นการให้ที่ดีแล้วก็ไม่เสียตังค์ฟรีๆเหมือนกันเลยนะคะ กดเข้ามาเลยค่ะ ใครกดเข้ามาก็ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปังค่ะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นการให้ที่ไม่เสียสตางค์เลยนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะคะ ใครกดหัวใจเข้ามาให้น้อง น้องก็ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปัง เย็นนี้สามตัวตรงรับกันไปเลยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดรับความปัง ไม่พลาดรับความรวยกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับคนที่รู้จัก ให้กับคนที่รัก คนที่รู้จักกันนะคะ เพื่อจะได้มารับความเฮง มารับความปังกันนะคะ ตัวเลขธูปบารมีตัวที่สองก็กำลังจะปรากฏต่อสายตาของคุณพี่แล้วนะคะ คุณพี่คะ ขอเวลาอีกไม่มากนักนะคะ ตัวที่สองก็กำลังจะปรากฏออกมาให้คุณพี่ได้เห็นกันแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมอยากอยากจะรับสิ่งใดเราต้องให้ก่อนนี่เป็นกฎสัจธรรมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีให้ที่ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่คลิกสัมผัส อย่าลืมนะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงค่ะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับของจันนงนะคะจันนงขอแชร์คนละหนึ่งแชร์ค่ะ ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งสิ่งดีๆ ให้กับคนที่ท่านรู้จักนะคะ เลขบารมีตาไข่ตัวที่สองกำลังออกมาแล้วค่ะ ทุกท่านลองพิมพ์เข้ามาค่ะ ว่าจะถูกหรือเปล่าลองพิมพ์เข้ามานะคะ ว่าจะเป็นศูนย์อะไรศูนย์หนึ่งหรือว่าศูนย์สี่ลองพิมพ์เข้ามาเลยค่ะ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่เรามาพบกันในไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอหัวใจเหมือนเดิมค่ะ ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงและฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดความปังความรวยกันค่ะ เลขตัวที่สองนะคะ คุณพี่คะเลขตัวที่สองเลขธูปบารมีตัวที่สองนะคะ น่าจะเป็นเลขสี่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สี่ค่ะ น่าจะเป็นเลขสี่นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าอาจารย์นงก็จะนำตัวเลขทั้งสามตัวที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปวางแนวทางให้ชมฟรีๆกันเลยนะคะ ในกลุ่มไลน์อาจารย์นงเลขพารวยนะคะ ซึ่งวิธีการเข้าไลน์กลุ่มก็ง่ายๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวทางน้องจะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแชร์วิธีการเข้ากลุ่มให้กับเอ่อทุกท่านในที่นี้ได้ชมกันนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ ขอเวลาสักครู่สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้อาจารย์ทางช่องเรากำลังจุดธูปบูชาบารมีตาไข่ค่ะ เพื่อนำเลขที่ได้สามตัวนะคะ ไปต่อยอดสร้างรายได้นะคะ เพิ่มเงินในบัญชี แล้วก็ไปปลดหนี้ปลดสินกันนะคะตอนนี้ขออนุญาตแชร์นะคะ แชร์วิธีการเข้าไลน์กลุ่มของจันนงเลขพารวยนะคะ ที่จะไปรับแนวทางความปังความรวยกันในเย็นนี้นะคะ วิธีการง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ดูที่ซ้ายมือบนมือถือของคุณพี่นะคะ ซ้ายมือบนมือถือของคุณพี่คุณพี่เห็นไหมคะ ซ้ายมือบนนะคะจะมีรูปตาไข่ด้านบนที่เขียน ที เอ็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ คุณพี่กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วคุณพี่ดูตรงกลางนะคะ ตรงกลางเป็นโปรไฟล์รูปตาไข่อีกค่ะ ก็กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ กดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ด้านล่างโปรไฟล์นะคะ ที่เขียนภาษาไทยว่าชมเลขสามตัวตรงเงินล้านหางเดียวอาจารย์นง กดลิงก์ชมฟรีทุกคน คุณพี่กดตรงเป็นภาษาอังกฤษนี่เลย กดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ คุณพี่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้นะคะ เปิดไลน์นะคะ เราก็เปิดไลน์นะคะ แล้วเราก็ไปเพิ่มเพื่อนกันนะคะ เราจะมีแอดมินนะคะ พาเข้ากลุ่มไปรับความเฮงไปรับความปังกันนะคะ ท่านใดเข้าแล้วพิมพ์คำว่าเข้าแล้วเข้ามาเลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ยังเข้าไม่ได้ก็พิมพ์คำว่ายังนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาเข้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องจะพาเข้าอีกครั้งหนึ่งพิมพ์คำว่ายังเข้ามากันเลยนะคะสำหรับท่านใดที่เข้าได้แล้วพิมพ์ว่าเข้าแล้วมาเลยนะคะ อ่าตัวเลขบารมีตาไข่ตัวที่สามก็กำลังจะปรากฏต่อสายตาของคุณพี่แล้วนะคะ อีกนิดนึงนะคะ มาครึ่งตัวแล้วค่ะ มาครึ่งตัวแล้วศูนย์สี่อะไรดีคะลองพิมพ์เข้ามาค่ะ ลองพิมพ์เข้ามา และอย่าลืมพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเราจะไปรับความปังไปรับความรวยกันในเย็นนี้นะคะ ยังไงขออนุญาตแชร์วิธีการเข้ากลุ่มไลน์ของจันนงเลขพารวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูที่ซ้ายมือบนนะคะ ซ้ายมือบนของคุณพี่นะคะ จะเป็นรูป ตาไข่นะคะที่เขียนภาษาอังกฤษว่า ที เอ หนึ่งสองสามนี่นะคะให้คุณพี่กดเข้าไปเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเราจะมาตรงกลางนี่นะคะเป็นรูปโปรไฟล์ของตาไข่อีกครั้งหนึ่งต้องกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราถึงจะไปเพิ่มเพื่อนกันได้ด้านล่างเป็นภาษาไทยนะคะที่เขียนคำว่าชมเลขสามตัวตรงเงินล้านหางเดี่ยวอาจารย์นงนะคะกดลิงก์ชมฟรีทุกคนนะคะให้กดลิงก์ภาษาอังกฤษนี้เข้าไปเลยนะคะพอกดเข้าไปเสร็จนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเป็นไลน์เราก็กดเปิดไลน์ค่ะพอกดเปิดไลน์แล้วเราก็ไปเพิ่มเพื่อนกันเลยนะคะคุณพี่คะวันเลขวันนี้เลขมงคลบารมีตาไข่นะคะประจำวันที่ยี่สิบสามนะคะเลขที่ได้ก็คือศูนย์ สี่ หกโอ้โหวันนี้เลขสวยมากเลยนะคะคุณพี่จารย์นงก็จะนำเลขสามตัวที่ว่าที่ได้ในวันนี้ไปวางแนวทางนะคะในกลุ่มอาจารย์นงเลขพารวยนะคะทุกท่านคะเราก็ไปไปพบแนวทางกันได้ในกลุ่มไลน์นะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะถ้ายังเข้าไลน์ไม่เป็นนะคะวิธีการเข้าไลน์น้องขออนุญาตแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพี่คะขออนุญาตแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อทุกท่านจะได้เข้าไปรับความปังจะได้เข้าไปรับความรวยพร้อมกันเลยนะคะขออีกหนึ่งครั้งนะคะคุณพี่ดูที่ซ้ายมือบนนะคะซ้ายมือบนของคุณพี่ที่เป็นรูปเอ่อคุณตาตาไข่อะค่ะที่เขียนว่า ที เอ หนึ่งสองสาม ให้คุณพี่กดเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วเรามาเจอโปรไฟล์ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ต้องกดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะเราถึงจะเพิ่มเพื่อนกันได้แล้วดูภาษาไทยนะคะด้านล่างโปรไฟล์ที่เขียนว่าชมเลขสามตัวตรงเงินล้านหางเดี่ยวอาจารย์นงนะคะกดลิงก์ชมฟรีให้กดลิงก์ตรงนี้เลยเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเปิดไลน์นะคะต้องเปิดก่อนนะคะเราถึงจะไปเพิ่มเพื่อนกันได้พอเพิ่มพอเปิดไลน์ปุ๊บเราก็ไปเพิ่มเพื่อนกันนะคะเราจะมีแอดมินนะคะพาไปรับความปังไปรับความรวยกันนะคะแต่ก็อย่าลืมนะคะท่านใดที่ได้ได้ตัวเลขวันนี้ไปต่อยอดสร้างรายได้แล้วอย่าลืมอย่าลืมนำส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญกันด้วยนะคะเพราะความสำเร็จเนี่ยต้องมีบุญเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะเพราะบุญก็คือเบื้องหลังของความสำเร็จสำเร็จนะคะเราต้องศรัทธาหมดทั้งหัวใจที่มีนะคะต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมีนะคะไม่ให้ขาดถ้าเราไม่อยากมีอุปสรรคเราต้อง
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ยสวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ยระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง